สวัสดีครับพี่หยองครับ
ครับ สวัสดีครับพบแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับผม
ครับมาพบกับเราสองคนนะครับในรายการ Bull or Bear next week รายการที่จะมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันถึงทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ถัดไปว่าจะออกมา Bull หรือว่า Bear นะครับก็ตามสไตล์ของเรานะครับสั้นๆง่ายๆกระชับกระชับได้ใจความครับ ซึ่งในส่วนของรายการของเราตรงนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตกันนะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาเก้าโมงเช้านะครับผ่านทาง YouTube นะครับของ InnovestX นะครับก็แฟนคลับนะครับของพี่หยองนะครับรวมถึงลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์อ๋องนะครับยังไงก็ฝากรบกวนนะครับช่วยกัน เอ็ม แอล เอส นะครับเม้นไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ เอาละครับพี่หยองครับมาคุยกันดีกว่านะครับในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะครับในแนวโน้มนะครับสัปดาห์ถัดไปที่จะถึงนี้นะฮะรวมถึง recap นะครับย้อนกลับไปดูในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในส่วนของตลาดว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ตลาดก็เป็นลักษณะของการปรับตัวลงมานะพี่เนอะแล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับ Set Index นะครับก็นะครับก็มีการลงมาทำโลใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับโลใหม่ของปีนี้นะครับแล้วก็เป็นโลนะครับน่าจะเป็นโลต่ำสุดในรอบกว่าสามปีครึ่งเลยทีเดียว
อืม ๆ
นะครับผมก็คือลงมาแถวๆสักบริเวณทำโลแถวๆสักบริเวณหนึ่งสามสองห้าเนี่ยพี่เนอะนะครับก็ต่ำกว่าในช่วงของหลังสงกรานต์ที่ผ่านมาตรงนี้นะครับผมซึ่งจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าการลงของตลาดตรงนี้เองนะครับถ้าหากว่า
ครับ
นักลงทุนนะครับมีการติดตามพี่หยองนะครับนักลงทุนเนี่ยมีการติดตามพี่หยองเป็นประจำนะครับพี่หยองก็จะ
อืมๆครับ
ให้มุมมองที่เป็น bear เนี่ยมาต่อเนื่องนะครับเรียกได้ว่าหลายสัปดาห์มาแล้วนะครับแล้วพี่หยองเองก็เป็นคนย้ำอยู่เสมอนะครับว่าเซ็ตเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาทำ low ใหม่นะครับดังนั้นนะครับนักลงทุนที่ติดตามพี่หยองเป็นประจำนะครับก็น่าที่จะรับมือกับกับสถานการณ์นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับพี่หรือเปล่านะครับผมนะ
อืม ๆ ๆ ครับ
นะครับผมก็ถือว่า เซ็ตก็ซึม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 ลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวคงต้องต้องถามพี่หยองแหละนะครับว่ามันมีอะไรที่ทำให้ตลาดมันลงมาได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็อยากถามพี่หยองต่อเนื่องไปถึงสัปดาห์หน้าด้วยนะครับว่ามองตลาดเป็นอย่างไรนะครับก็เห็นว่าสัปดาห์หน้านี้ผมก็มีประเด็น ใหญ่ๆนะครับประเด็น
เออ
ต้องติดตามเนี่ยเยอะมากเลยใช่ไหมครับพี่มีหลายอย่างเลยใช่ไหมครับพี่ก็เดี๋ยวคงต้องให้พี่หยองรบกวนพี่หยองอาจอาจอาจจะช่วยไล่เรียง
ๆครับ อือ ๆ ๆ
แต่ละอันหน่อยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็อยากถามไปถึงทิศทางของเซ็ตด้วยนะครับว่าอ่ะเป็นแบบนี้นะครับไหนๆเนี่ยเซ็ตลงมาแล้วนะครับลงมาทำโลใหม่แล้วนะครับมองว่า
ครับ ครับ อือๆ
ลงต่อเลยลงแบบรวดเดียวเลยให้มันจบๆไปเลยนะครับหรือว่าเซ็ตจะแบบอย่างเงี้ยครับพี่ยึกยักยึกยักอ่านลงมาอ่านลงมาเด้งสักหน่อยนึงอ่ะเด้งสักหน่อยนึงนะครับเด้งเด้งขึ้นมาแบบให้เราเอ๊ะคิดว่าฟื้นตัวหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวก็ตกลงไปต่อหรือเปล่านะครับจะยังไงดีครับพี่จะ
อืม ครับ อือ ๆ
เด้งขึ้นเด้งลงต่อไปนะครับหรือว่าจะลงให้มันจบๆไปเลยนะครับอยากถามพี่หยองนะครับว่าสัปดาห์หน้ามองตลาดมองบูหรือว่ามองแบกครับพี่
ก็ ก็ยังเป็น bear อยู่นะ อืม นะครับยัง
ครับ
ยังเป็น bear ก็มา มาต่อเนื่องนะครับ สำหรับในส่วนของ อ่า ภาพ ภาพเซ็ตนะครับ สัญญาณมันก็ดูยัง ยังเป็นลบอยู่อะ ตลาดก็
อืม
คือปัจจัย ปัจจัยหนุนก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีนะครับ ปัจจัย
ครับ
อ่า ลบก็เป็น เป็นเรื่องการเมืองนะครับ เป็นปัจจัยแบบ เอ่อ ภายในของเราที่ก็มีความกังวล อ่าเข้ามานะครับ
อืม
เอ่อ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า สิบสอง ป่ะ สิบสอง มิยอ มิยอไหมพบที่จะมีคำตัดสินของ
ครับ
ของศาลน่ะนะครับ
อืมๆ ครับใช่ครับผม
เรื่องยุบพรรคของ เอ่อ พรรคก้าวไกลอ่ะนะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
เอ่อ อีเวนต์ใหญ่ อีเวนต์หนึ่ง แล้วก็ประชุมประชุมกนง.ด้วยเนาะ
อืม ครับ
ใน
ใช่ครับ
สัปดาห์หน้านะครับ แต่นี้ก็คงจะ
อืม
คงจะน่าจะเป็นการ การคงดอกเบี้ยนะครับ อืมการคงดอกเบี้ย
อือฮึครับพี่
เพราะว่าเงินเฟ้อเราก็มันเริ่ม มันเริ่มเร่งตัวขึ้นแล้วอะนะครับ
อืม ก็ครับ
ก็ ก็คงไม่ได้ลดแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ไปเฟดนะครับ
อืม
เฟดเนี่ยครั้งนี้ก็จะมีดอทพอตด้วยนะครับ อืมก็
อืม ครับ
อ่า คาดกันว่าน่าจะมีการปรับ ปรับเรื่องของการลดดอกเบี้ยลงจากเดิมมันเป็น สาม ครั้งในปีนี้นะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นแบบ สอง ครั้งหรือว่า หนึ่ง ครั้งนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ จะเป็นภาพที่ตลาดก็น่าจะคาดการณ์ไว้ว่า เอ่อ โอกาสในการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันก็อาจจะต้องรอสักประมาณช่วง ช่วงปลายปี ไม่รู้ว่าตอนนี้ตลาดยังคาดว่าจะเป็นการลดในเดือนกันยาอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อืม
เออนะครับแต่ก็ยังหวังสักประมาณครั้งสองครั้งในปีนี้นะครับที่จะลด
อืม ครับ อืม
เพราะว่าไอ้ตัว อ่า ด้านของตัวเลขการจ้างงานตลาด อ่า แรงงานเนี่ยมันก็เริ่มเป็นภาพของการ
ครับ
การ เอ่อ ชะลอตัวละนะครับ
อืม
แต่เฟดก็ยังดูแบบยัง ยัง ยังเป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้ออยู่ว่ามันอาจจะไม่ได้ลงตาม ตามเป้าที่เฟดมองนะครับ แต่ของยูโรอ่ะ เอ่อ ยุโรปอ่ะ มัน มันปรับตัวลงค่อนข้างชัดละ
ครับ
ก็เลยมีการลดดอกเบี้ยใน เอ่อ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ เอ่อ แต่เฟดเนี่ยก็ยังจะคงดอกเบี้ยไว้อยู่
อืม
ฟันโฟก็ยังเป็นภาพของการไหลออกนะครับในบ้านเรานะฮะ
ครับ
ต่างชาติก็ขาย เอ่อ วันละประมาณแบบหลักพันล้านอะ แล้วก็ใน
อืม
เซ็ต ห้าสิบ Future ก็จะเป็นภาพของการ การเปิดสถานะเป็น เป็นช็อตนะครับ อืม แล้วก็ ที่ต้องระวังเลยอีกหนึ่งเรื่องก็คือการ การปรับฐานของตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยเออก็
อืม
ต้องระวังว่ามันจะมีเห็นเหมือนกันเพราะว่าอย่างตลาด เอ่อหุ้นสหรัฐอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นมาเป็นปลายๆรอบละหรือว่าฝั่งตลาดหุ้นยุโรปเองก็ตามนะครับก็เป็นแบบปลายๆรอบเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
มันก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งถ้าตลาดหุ้นต่างประเทศมันแบบ แบบปรับฐานลงมาเออนะครับขนาดตอนเขาขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยนะเออนี่ตอนแบบเขาลงอาจจะลงด้วยนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ถ้าแบบ อัตราเร่งในการลงมันก็อาจจะ มันอาจก็อาจจะมีเยอะขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของตัว ภาพเซตกันก่อนละกันนะครับ
อืม
ก็ ก็เหมือนเดิมนะครับโครงสร้างก็เป็น เป็น corrective wave เนี่ยเออเป็นแบบ เอ บี ซี นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็น่าจะแบบทำฟอร์มเป็นแบบเป็นขึ้นห้าแล้วอะนะครับหนึ่ง ก็คือตรงตรงนี้นะครับขึ้นหนึ่ง แล้วก็เด้งมาเป็นในส่วนของตัวขึ้นสอง อ่าปรับลงมาเป็น เป็นสามนะครับ ปรับตัวลงมาเป็นสาม สี่ก็ตรงนี้ นะครับสี่ตรงนี้ หรือแบบตรง ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือตรงนี้ มัน มันมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับขึ้นสี่จุดจบของขึ้นสี่แต่ยังไงอ่ะอ่ามันก็เป็นเป็นห้าลงมาอยู่ดีเออนะครับมันเป็นห้าลงมาละ ตรงนี้ ก็เป็นเป็นขึ้นจบนะแต่ว่ามันแค่ ยังยังไม่เจอเป้าหมายนะครับหรือว่าขึ้นห้าเนี่ยมัน มันต้องลงทำเป็นห้าขึ้นก่อนก็ยังยังมีแบบดาวไซด์อยู่นะครับสำหรับตัว ตัวเป้าในในคลื่นห้า ของ ซี แคท เนี่ยเป็นแบบรอบจบนะแต่ว่า ยังมีดาวไซด์อยู่ซึ่ง มีเป้าหมายเนี่ยก็คือ ที่บริเวณเบื้องต้นนะที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ก่อน
อืม
แต่ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยก็ดูเหมือนมีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับ
อืมครับ
จริงๆมองเป้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง
โอ้
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับเนี่ยใน ในเป้าห้าของ ซี แคท เนี่ยนะครับ เออแต่แต่ถ้าถึงก็ไม่ต้องลดพอร์ตนะเออถึงกับต้องเป็นแบบจุดในการเริ่มซื้อด้วยซ้ำไปนะครับ เออเพราะว่าเราก็เตือนมา
อืม
มาสักระยะแล้วอะว่า ตั้งแต่ตรงนี้ด้วยซ้ำไปอะว่ามันเป็นแค่ขึ้นสี่นะมีโอกาสลงปรับตัวลงอย่างเงี้ย มันก็เอ่อเริ่มมองเป็นไปตามที่แบบคาดการณ์แล้วล่ะนะครับสำหรับตัว ตัวภาพเอ่อตลาดนะครับไอ้ตัวเป้าเนี่ยมันมันมาจากแกป แกปที่แบบรอปิดอยู่เนี่ยก็คือ เนี่ยตรงเนี้ยที่ ที่แบบรอปิดตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยตรง
อืม
หนึ่งสองหกศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์เนี่ยนะไปกับแก็บตรงนี้แหละเออเหลืออีกหนึ่งแก็บ เหลืออีกหนึ่งแก็บ
อืม
นะครับ เหลืออีกหนึ่งแก็บ อืมตรงนี้ตรงนี้ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะอย่าให้ถึงเลยแล้วกันนะตรงเนี้ย เออ <laughs> ตรงเนี้ย จริงๆมี
<chuckles>
มีอีกแก็บแก็บสุดท้ายตรงนี้นะครับนี่ เออ แต่ดูเบื้องต้นตรงนี้ก่อนเพราะว่า
อา
เอ่อชุดคลื่นอ่ะห้ามันอาจจะไม่ค่อยยาวเพราะว่า
อืม
สามเนี่ยมันมันมันยาวเท่าหนึ่งเลย เออนะครับ
อืม
สามยาวเท่ากับหนึ่งเพราะนั้นห้ามัน แต่จริงอ่ะมันจริงแล้วห้าไปเลยก็ได้นะเพราะว่าสามมันเท่ากับหนึ่งแต่ถ้าสามสั้นกว่าหนึ่งอ่ะ ห้ามันจะสั้นสุดแต่นี่สามมันดันเท่ากับหนึ่งเพราะนั้นห้าเนี่ยมัน มันก็ต้องบอกว่ามันมันก็อาจจะเป็นห้าสั้นสุดหรือเป็นห้าเท่ากับสามเท่ากับครึ่งหนึ่งก็ได้หรือเป็นแบบ
อืม อืม
ห้ายาวสุดก็ได้อย่างเงี้ยเออ
อืม ครับ
มันเป็นอะไรก็ได้ซึ่งจริงๆเป้าต่ำกว่า หนึ่งสองหกศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ก็มีนะเออแต่แต่ขอดูตรงนี้ก่อนละกัน แต่ว่าถ้าแบบ อ่าสัญญาณมันเริ่มเปลี่ยนแนวโน้มยังไงอ่ะเดี๋ยวจะบอกทีเล็กไม่ต้องกลัวหรอกเพราะเราเจอกันในทุกวีคอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็อัปเดตมอนิเตอร์ไป
อืมครับ
ไปแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะครับซึ่ง
อืม
ภาพ outlook ในสัปดาห์หน้าก็ยังคล้ายๆเดิมอะว่า ฟื้นตัวมันก็ยัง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 จำกัดอยู่แล้วก็ ยังมี downside แต่อันเนี้ยก็เราบอกในภาพรวมแล้วมาเซตมันอยู่ตรงไหนในขึ้นห้าเป้าตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับก็คือ หนึ่งสองหกศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะครับ กรอบบนเนี่ย กรอบบนเนี่ยนะครับ ก็จะมีแถว หนึ่งสามสี่ห้านะครับถ้าถ้าทะลุได้เนี่ยจะเริ่ม rebound แบบ เริ่ม rebound ชัดๆหน่อย อ่าตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งสาม หนึ่งสามสี่ศูนย์ หนึ่งสามสี่ห้านะครับ ถ้าเซตแบบทะลุมาจะเกิดภาพการ rebound นะครับจะเกิดภาพการ rebound แต่ถ้าไม่ก็จะเป็นแค่เบาสั้นๆแล้วก็ลงต่ออย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะนั้นจุดที่แบบ มอนิเตอร์กรอบบนก็คือหนึ่งสามสี่ศูนย์ หนึ่งสามสี่ห้านะครับถ้าผ่านได้จะเกิดสัญญาณบวกระยะสั้นสำหรับภาคการ rebound แต่ไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้มนะ เป็นแค่การ rebound เฉยๆนะครับอาจจะขึ้นมาถึงแบบโซนสักเนี่ย หนึ่งสามหกศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อ่าตอนนี้ มันก็ เล้งตัวแถว low เดิมหนึ่งสามสามศูนย์นะถัดไปก็อาจจะทีละสิบจุดอ่ะก่อนถึง หนึ่งพันสามร้อย อ่ะหนึ่งสามสองศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย นะครับสำหรับตัว ภาพของเซตอัปเดต ในภาพรวมแล้วก็กรอบ ในสัปดาห์หน้านะฮะ ตัวของ ตัวของดอลลาร์นะครับ ก็เป็นภาพการ อ่อนค่าลงมานะครับเป็นภาพของการอ่อนค่าลงมาตรงนี้ ก็จะมี เดี๋ยวตีตีแนวรับอย่างนี้ก็ได้ ก็สัปดาห์หน้าก็ยังมีโอกาสในการแบบกลับมาแข็งนะ เพราะว่าเฟดเนี่ยน่าจะคงดอกเบี้ยแล้วก็ปรับดอกพอต
อืม
ลดดอกเบี้ยน้อยลงอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะเป็นในในทางแข็ง เพราะนั้น
อืม
กรอบล่างเนี่ยมันจะประมาณร้อย ร้อยสามจุดห้า ร้อยสามจุดหกตรงเนี้ย อาจจะแบบ ต้นสัปดาห์แบบอ่อนต่อแต่ว่าพอถึงตรงเนี้ย ร้อยสามจุดห้า แล้วมีโอกาสเด้งนะครับเออมีโอกาสเด้งกรอบบนก็จะมี ประมาณแถวอ่าร้อย ร้อยห้าก่อนแล้วก็ร้อยหกแถวประมาณไฮเดิม อันนี้ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว ค่าเงินบาทนะครับ ในส่วนของตัวค่าเงินบาทก็ กลับมาแข็งค่า กลับมาแข็งค่าระยะสั้นนะครับ ใช้ตีฟิโบรอบสั้นๆตรงนี้แล้วกัน ตีตีตรงนี้นะครับ ก็จะมี สามหกจุดสาม แต่ก็น่าจะยืนสามหกบาทได้นะจะแข็งมาสามหกแล้วก็เด้งกลับอย่างเงี้ย มี สามหกจุดสาม ถึงประมาณสามหก แต่อาจจะแบบ ถึงแค่ประมาณ สามหกจุดสาม อย่างเงี้ย สามหกจุดแปด อย่างเงี้ยไม่น่าถึงสามหกนะอืมแล้วก็แบบ กลับมาเป็นภาพของการ การการอ่อนค่านะครับ ด้านบนก็จะมี สามหกจุดเจ็ด แล้วก็ประมาณสามเจ็ด อันนี้คือตัวตัวบาทนะครับก็
อืม ครับ
กรอบล่างแล้วก็กรอบบนนะครับ ส่วนตัวของ ทองคำนะครับ ตัวของทองคำเนี่ย นี่ก็เป็นภาพของการการปรับตัวขึ้น แต่จุดสำคัญเนี่ยมันมันอยู่ที่ อันนี้ rebound ขึ้นมานะครับ rebound ขึ้นมา แต่ว่าดูแล้วก็ยัง ยังไม่น่าถึงกับทำ high ใหม่แบบปรับตัวขึ้นไปแต่ดับต่อนะน่าจะเป็นแบบ rebound แล้วก็ติดประมาณโซนแนวต้านอย่างเงี้ยที่ตี Fibo ไว้อะ ก็คือแบบประมาณ สองพันสี่ สองพันสี่ หรือประมาณ สองสี่สามศูนย์ นะที่เป็นแบบแถว แถว high เดิมอะนะครับอืมน่าจะยังเป็นภาพของการ การติดอยู่เพราะว่าไอ้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี มันมันดูแบบมันอ่อนแรงอะมันไม่ค่อยขึ้นอะเห็นไหม
อืม
พลังมันไม่ค่อยมีนะครับก็จะเป็นแค่แบบ
ครับ
technical rebound ขึ้นมานะฮะแล้วก็แบบติด สองพันสี่ร้อย หรือว่า high เดิม สองสี่สามศูนย์ อย่างเงี้ย ลักษณะยังเป็นอะไรที่มองคือน่าจะเป็นภาพของการแกว่งในกรอบไปก่อนนะครับ แกว่งในกรอบเนี่ยระหว่าง
อืม
โซนบน สองพันสี่ร้อย โซนล่างประมาณ สองพันสามร้อย นะครับ แกว่งในกรอบนี้ไปก่อน อันนี้คือคือตัวทองคำนะฮะ แล้วก็ ด้านของราคาน้ำมันนะฮะ ก็ปรับลง แล้วก็เริ่ม rebound ก็น่าจะ rebound นะ เพราะว่าชุดนี้มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วอะ ก็ rebound
อืม
rebound นะครับ มีย้อนกลับมาสักประมาณ เจ็ด แปดสิบอะ อืม ประมาณ แปดสิบ ถึงประมาณ โซน แปดสิบอะ โซน แปดสิบ เหรียญอะนะครับ น่าจะย้อนขึ้นมาอีกทีนึง สำหรับตัวตัวน้ำมันนะฮะ อืมแต่ภาพรวมก็อาจจะเป็นลักษณะของการการแกว่งในกรอบอยู่
อืม
นะครับ ก็ อ่า เจ็ดสิบ เหรียญ ข้างบนแบบ แปดสิบ เหรียญปลายๆอย่างเงี้ย เออ นะครับ ลักษณะจะเป็นภาพของการแกว่งในกรอบอยู่ สำหรับตัวราคาน้ำมันหรือทองก็เช่นเดียวกันนะ
อืม
ก็แกว่งในกรอบเหมือนกัน
อืม
แต่แค่มัน
ครับ
มันคนละช่วง ช่วงคลื่น ไอ้ทองมันเริ่ม rebound แล้ว
อืม
มันก็ติดกรอบบนแล้ว แต่เนี่ยน้ำมันมาลงมากรอบล่าง น่าจะฟื้นหากรอบบน อันนี้คืออัปเดตภาพของ อ่า สินทรัพย์ต่างๆ แล้วก็ อ่า อย่าง อย่างตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ย ก็ต้องระวังเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ขึ้นมาเป็นแบบโซนห้าคลื่นแล้วเนี่ย เนี่ย
อืมครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ห้า ในห้ามีห้าขึ้นย่อย หนึ่งย่อย สองย่อย สามย่อย สี่ย่อย ห้าย่อยแล้วเนี่ยนะครับ อืมต้องระวังการแบบปรับฐานของ
อืม
ตลาดหุ้นสหรัฐนะ เนี่ยปลายรอบแล้ว
อืม
อาจจะติดประมาณ ห้าพันสี่ร้อย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ ตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ตลาดหุ้นยุโรปก็เหมือนกันเนี่ย เป็นห้าของห้าเหมือนกันนะ เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในห้ามีห้าขึ้นย่อย หนึ่งย่อยของห้า สองย่อยของห้า สามย่อยของห้า สี่ย่อยของห้า ห้าย่อยของห้า เนี่ย นิดเดียวเอง
อืม
เออ เพราะนั้นก็ สัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะต้องระวังภาพตลาดต่างประเทศมันแบบ เริ่มแบบปรับฐานลงมาด้วยโดยเฉพาะในครึ่งหลังของสัปดาห์ ไอ้ครึ่งแรกอะ ต้นสัปดาห์อาจจะแบบมีแรงเฉื่อยขึ้นไปทำห้าของห้าก่อนนะ
อืม อืม
แต่มันจะเริ่มติดแล้วก็แบบเริ่มแบบปรับลงหรือภาพปรับลงชัดอาจจะเป็นสัปดาห์ถัดไป
อืม
แต่ยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันทีละกัน
อืม
แต่นี่เริ่มเริ่มเตือนละ
อืม ครับ
เราต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ
อืม
เออ จะได้ขายในราคาที่ดี
ครับ
สมมติใครมีแบบหุ้นต่างประเทศอย่างเงี้ย
อืม อืม
กองต่างประเทศอยู่หรือแบบที่มันสินทรัพย์อิงกับตัวหุ้นต่างประเทศน่ะ เราต้องเริ่มพิจารณาในการขาย อ่า ทำกำไรได้ละ นะครับเพราะมันจะเริ่มแบบเป็นการปรับฐานที่ขึ้นมาครบห้าคลื่นครับผม
อืม ครับ อืม ครับผมนะครับแหม่เอาละฮะแหมก็ดูฟังดูนี่ ก็ค่อนข้างที่ที่จะน่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับทั้งในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเรานะพี่นะที่
อืมอืมอืมครับ
พอตอนที่เขาขึ้นนะฮะเราก็ไม่ขึ้นตามนะครับแต่ว่าพอตอน
อืม
เขาจะลง <laughs> เราก็จะลงตามมาด้วยนะครับซึ่งมันก็สะท้อนนะว่าทางด้านของ ตลาดหุ้นบ้านเราเองเนี่ยก็มีปัญหาภายในอยู่กันเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเด็นการเมืองนะพี่นะที่พี่หยองบอกไปว่าสัปดาห์หน้าก็มีประเด็นต้องติดตามกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีอีเวนต์สำคัญสำคัญในสัปดาห์ใหม่ที่จะถึงเนี่ยนะครับก็หลายอย่างด้วยกันนะครับประชุมกนง.ประชุมเฟดนะครับแล้วก็ธนาคารกลางแห่งอื่นๆก็มีด้วยนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้ตลาดเองก็มีความผันผวนกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือตลาดต่างประเทศเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าขึ้นมานะครับขึ้นมาปลายรอบนะครับขึ้นมาปลายคลื่นอ่าคลื่นห้าแล้วนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือพอจังหวะที่ตลาดตลาดต่างประเทศเนี่ยจะมีการปรับตัวลงมาเนี่ยบ้านเราเองก็มักจะมีการปรับตัวลงมาตามด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น
อืมครับ
สิ่งที่พี่หยองก็เตือนกันไว้ล่วงหน้ากันก่อนแล้วกันนะครับว่าตลาดหุ้นนะครับบ้านเราเองในช่วงข้างหน้าเนี่ยก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะ หนทางนะครับก็ดูค่อนข้างค่อนข้างจะขรุขระหน่อยนะฮะแล้วก็ มีความเรียกได้ว่าอาจจะลงมานะครับอาจจะลงมาได้ต่อนะครับผมซึ่งก็มีทางด้านของบ้านเรานะครับก็มีคลื่นห้าที่รออยู่อย่างที่พี่หยองก็มีการวิเคราะห์กันไว้ในช่วงต้นของรายการกันไปแล้วนะครับผมซึ่ง สัปดาห์หน้านะครับพี่หยองก็มองนะครับกรอบ ที่บริเวณแถวๆสักบริเวณหนึ่งสามสองศูนย์ก่อนแล้วกันนะครับคืออาจจะลงมา ทดสอบแถวๆนั้นก่อนนะครับหนึ่งสามสองศูนย์นะครับแล้วก็ถัดไปก็คือทีละสิบจุดนะครับก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบ จุดแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าบอกหาว่าเป้านะครับเป้าไกลๆของคลื่นห้าที่พี่หยองมองเอาไว้เลยก็คือแถวๆสักนู่นเลยนะครับหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองหกศูนย์นะครับก็อาจจะเป็นช่วงของการจบรอบของคลื่นห้าได้นะครับแต่ว่าก็คงต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับพี่หยองก็จะมาคอยอัปเดตกันให้เป็นประจำในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเราตรงนี้นะครับแล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยนะครับส่วนกรอบบนของเซ็ตนะครับก็มีอยู่แถวๆสักหนึ่งสามสี่ศูนย์ หนึ่งสามสี่ห้าแถวนี้ก่อนนะครับก็ลองดูลองมอนิเตอร์กันไปนะครับส่วนสินทรัพย์อื่นๆนะครับอย่างทางด้านของทองทางด้านของ ดอลลาร์เองนะครับพี่หยองนะฮะก็ มองว่ามีโอกาสที่จะอาจจะกลับมาแข็งค่ากันได้นะครับแล้วก็เงินบาทนะครับตรงข้ามกันนะครับช่วงก่อนหน้าก็แข็งค่านะครับก็อาจจะกลับมาอ่อนค่าได้นะครับส่วนทองคำกับน้ำมันนะครับคล้ายๆกันก็คือเป็นการแกว่งตัวในกรอบนะครับแต่ว่าทองคำเองนะครับช่วงที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับอาจจะไปติดแนวต้านอาจจะมีโอกาสปรับตัวลงมาได้นะครับส่วนทางด้านของน้ำมันนะครับช่วงก่อนหน้าลงมาแล้วนะครับอาจจะดีด rebound กันขึ้นมาได้แต่ว่าสองอันนี้นะครับก็คือเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนั่นเองนะครับผม อ่ะเอาละครับพี่หยองครับก็ นะฮะฟังดูพี่หยองเนี่ยดูแล้วก็นะหุ้นไทยก็ดู หดหู่เหมือนกันนะครับก็อยากถามพี่หยองแล้วกันนะครับว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับในส่วนของตัวกลยุทธ์การลงทุนแล้วก็ทางด้านของหุ้นแนะนำนะครับสามหุ้นนะครับหุ้นเด็ดหุ้นเด็ดนะครับสามหุ้นนะครับที่พี่หยองจะนำมาฝากกันเนี่ยมีตัวไหนกันบ้างครับพี่หยองครับแล้วก็
อืมๆครับ ครับ
performance นะครับของสามหุ้นที่แนะนำกันไปนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่หยองครับ
โอเคนะครับก็
ครับ
ในส่วนของ performance นะครับมันก็มี
อืม
มี มีแบบทั้งเป็นบวกแล้วก็เป็นลบนะครับ
ครับ
โดย ไอ ที ซี ก็ก็นิ่งๆนะครับเออนิ่งๆนิ่งๆนะครับบวกไป
อืม
ศูนย์จุดเก้า
ครับ
แต่คลินิกที่เราแนะนำซื้อมันมันปรับลงนะครับ
อืม อืม ครับ
ลบไป สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ เดลต้าเนี่ยก็ก็เป็น short แล้วก็มันก็
อืม
กำไรเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถปิดได้ในวันพุธ
อืม ปิดก่อน อืม
นะครับเพราะว่ามัน
ครับ
สามวันใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้ว
อืมครับพี่
อังคารพุธพฤหัสนะครับเราเปิดวันอังคารมันก็ลงวันพุธก็ลงอีก
อืม
ก็เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ปิด position พอดีวันพฤหัสเด้งขึ้นมานะครับ
อืม เออ จริงครับพี่ <chuckles> ใช่
ก็ เนี่ยต้องเล่นไวนะครับเออกำไรครับเดี๋ยวก็
อืมครับพี่
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปแล้วล่ะ
เออ
นะครับ ก็เลยภาพรวมก็เป็นบวกเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับสำหรับ ในสัปดาห์ที่ที่ผ่านมานะครับมาสัปดาห์ใหม่เนี่ย ก็ ส่วนผสมเหมือนเดิมเป็นซื้อสักสองตัว short สักตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ซื้อก็จะเป็น ที ยู แล้วก็ พี ที จี นะครับจะเป็นสองตัวซื้อแล้วก็ short ปตท จี ซี นะฮะโอเคมาดูในส่วนของตัว สองตัวซื้อก่อน ตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของ ตัว ที ยู นะครับอันนี้ก็มองแบบ สั้นๆเนี่ย ก็มีโอกาสนะ ที่แบบจะ ปรับตัว ขึ้นไปได้นะครับ ในส่วนของตัวหุ้น ที ยู นะครับก็จะมี เนี่ยได้สักขึ้นหนึ่งปรับตัวขึ้น สักประมาณแบบ โซนสิบหกบาท สิบหกจุดห้า ประมาณเนี้ยนะครับ หรือแบบ สั้นๆเป็นแนวสวิงตีตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็ยกขึ้นไป เนี่ยก็จะมีแบบเนี่ยสิบหก ถ้ายาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะสิบหก สิบหก ห้า สิบหก เจ็ด ถึงสิบเจ็ดบาทอย่างเงี้ย เออ ถ้าแบบเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาไว้ก่อนนะเออก็ปิด position ไปไม่ต้องรอถึง
อืม
ถึงวันพฤหัสนะครับอืม
ครับ
ก็เป็น ที ยู ตัวแรกรับก็แถวนี้ได้ สิบห้า สิบห้าจุดหก แล้วก็ต่ำกว่า สิบสี่จุดเจ็ด คัดลอตรงเนี้ย ฐานที่ทำไว้นะครับหรือเส้นม่วงอ่ะ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ ใช้เป็นใช้เป็นจุดอ่าคัดลอสนะครับ ด้านบนก็ สิบหกจุดห้า ถึงประมาณ สิบเจ็ด บาท ละกันเป็นเป้าเบื้องต้นนะครับอันนี้คือตัวของ อ่า ที ยู นะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยเป็น อ่า พี ที จี นะครับก็ มันพักตัว ระยะสั้น จากที่ขึ้นมาชนเส้นสองร้อยวันนะแต่ดูแล้วน่าจะยังขึ้นต่อเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นชุดขา C cat ที่แบบ โครงสร้างเป็นแบบห้าคลื่นนะครับเนี่ยเป็นแบบ ประมาณ A ตรงนี้นะแล้วก็แบบ แบบ B อ่ะ B ตรงนี้ก็ได้อย่างนี้ B ตรงนี้เป็น B ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น หนึ่ง นะฮะ ตรงนี้เป็นหนึ่งแล้วก็ย่อมาเป็นสอง แล้วก็กำลังขึ้นเนี่ยเป็นแบบช่วงของ ขึ้นสามที่น่าจะยังมีระยะทางได้อยู่นะ นะครับแล้ว C cat ก็เนี่ยเป็นขา C cat ถ้าเราวัดแนวสวิงวัดขา A แล้วก็ยกขึ้นไปนะครับ มันก็จะมีเนี่ย ต่อไปมี เก้าจุดหก แล้วก็ สิบ บาท เป็นเป้าถัดไปอันนี้จะเป็นย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับเพราะ เอ็ม เอ ซี ดี มันก็สวยขึ้นมาในแดนบวกได้ละ อาจจะมีการชะลอตัว แต่น่าจะเป็นโอกาสในในการซื้อเนี่ยก็รับเนี่ย เก้าจุดหนึ่งห้า เก้าจุดหนึ่ง ได้นะครับ พี่ว่าน่าจะขึ้นต่อ ก็ตีแบบฟิโบตรงนี้ แล้วก็ต่ำกว่า ต่ำกว่า แปดจุดเจ็ด ตรงนี้ cut loss แล้วกันเส้นสีเทารับ เก้าจุดหนึ่ง ต่ำ แปดจุดเจ็ด cut loss แล้วก็ด้านบนมี เก้าจุดหก ถึงประมาณ สิบ บาทนะครับ อันนี้ตัวที่สอง พี ที จี ส่วนตัว short นะครับก็จะเป็นอ่า ปตท จี ซี นะครับ อันนี้ก็แบบปรับตัว ลงอย่างต่อเนื่องนะครับดูแล้วก็ น่าจะยังไหลลงได้อยู่เพราะว่า มันน่าจะเป็นชุด Impulse Wave ในการปรับลงละ โมเมนตัมนะครับหรือว่าแบบ ถ้าเป็นช่วงคลื่นก็อาจจะเป็นแบบเหมือนแค่เซตน่ะ คือชุดนี้เป็นแบบเป็นคลื่นสี่ และนี่เป็นแบบห้าที่จะลงอย่างนี้นะครับ อืมก็เลยแบบเล่นเป็นการ short นะครับเล่นเป็นการ short ก็ เปลี่ยน time frame นะครับเป็นระดับ หกสิบนาทีนะครับ เราก็ตี Fibo เพื่อจะหาจุด จุดเปิดจุด cut อย่างเงี้ยก็อาจจะเด้งรอเด้งสักประมาณเปิดประมาณสักโซนแบบสามสี่อย่างเงี้ย นะครับแล้วก็สูงกว่าอันนี้เส้นสีเทาอยู่เท่าไหร่สามหกสลึง cut loss อย่างเงี้ยเปิดสามสี่ขึ้นไปสามสี่สลึงนะตรงเนี้ย อืมสูงกว่าสามหกสลึง cut loss นะครับแล้วก็ ตัวด้าน ในส่วนของ แนวรับถัดไปก็อาจจะ ดูสักแถว low เดิมก็ได้ ตรง อ่าตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ประมาณสักสามสิบสองบาท อืมสามสิบสองถึงประมาณแบบสามสิบเอ็ดบาทเนี่ยไม่สามสิบสองบาทเป็นโซนแบบแถวจุดต่ำเดิม อันนี้เป็น short นะเออนะครับก็ซื้อสองตัวแล้ว
ครับ
short ตัวหนึ่งสำหรับที่แนะนำในสัปดาห์หน้าครับผม
อืมเอาละครับผมอ่ะนะฮะก็ครบถ้วนนะครับในส่วนของหุ้นแนะนำกันนะครับก็สัปดาห์นี้เช่นเคยนะครับก็เป็นกลยุทธ์ผสมผสานนะครับก็คือซื้อสองตัวนะครับในส่วนของตัว ที ยู แล้วก็ พี ที จี นะครับแล้วก็ short ทางด้านของ พี ที ที จี ซี นั่นเองนะครับผมก็พี่หยองได้ได้มีการวิเคราะห์ทางด้านของจุดเข้าซื้อนะครับเป้าขายทำกำไรแล้วก็ทางด้านของจุด cut loss อะไรเรียบร้อยนะครับฟังไม่ทันกันยังไงก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับหรือว่าอ่ะง่ายๆเลยก็คือเข้าซื้อนะครับที่ราคาเปิดวันจันทร์นะครับแล้วก็ไปขายที่ราคาปิดวันพฤหัสนะครับแต่ว่าถ้าในระหว่างทางระหว่างสัปดาห์เองเนี่ยเกิดมีกำไรนะครับอย่างที่เราที่พี่หยอง ได้เสนอเมื่อสักครู่นี้นะว่าในส่วนของตัวพอร์ตเราเองนะครับก็ถึงเป้านะครับกำไรพอแล้วนะครับขายดีกว่านะครับอย่าไปถือนะครับบางตัวบางช่วงอาจจะถือยาวๆไม่ได้นะครับอาจจะพอมีกำไรก็
อืม
take profit กันไปบ้างล็อกกำไรกันไปบ้างนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงกันมากกันมากเกินไปนะครับในช่วงที่ตลาดก็ผันผวนค่อนข้างสูงในตอนช่วงนี้นั่นเองนะครับผมเอาละฮะทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Bull or Bear Next Week ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเก้าโมงเช้าทาง YouTube ของ InnovestX นะครับสัปดาห์นี้ก็มีการปรับมาเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่หยองด้วยนะครับสวัสดีครับพี่หยองครับ
ครับสวัสดีครับและท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ